ห้า อุ้ยห้าเต่าพี่ถ่วงวะเนี่ย
ไม่ถ่วงก็ถอยดีถอยไม่เด้ง
หนึ่งอ่ะพี่เริ่มก่อน
พี่ก่อน
หนึ่งสอง สาม สี่ เปลี่ยนสาม
เปลี่ยนสอง
อือฮึ ความถูกต้องวะเนี่ย
ฮะ
ความถูกต้องจัดติดไง
ไม่
ไม่ถูก
ไม่ถูกความถูกต้องอยู่ไม่ได้ เปิดเสียงเข้าเสียงเข้ามัน
เข้าดิ
เป็นคลิปเงียบ
สลี
นั่งเงาเงา
สลีปกับ หน้าตาเด็กแม่งไม่น่าไป เหี้ย
ของมึงใช่ไหม
ของพี่เหรอ
ว่าเป็นกูไล่จั่ว
เข้าเทิร์นตัว
พี่ไม่บอกผ่านเลย
ยังไงก็ต้องผ่าน
เฮ้ยเหี้ยเผื่อกูอยากตี
ตี ไม่ใช่โนวา
ไม่ กาดกาด
เอ่อหมื่นห้าสองหมื่นสองเมต
มิดมิดมิด
รรอ
เข้าเทิร์นจั่ว
ไม่กาดมาหมื่นเดียวรู้เรื่องไงเข้า
เออไม่กาดเนี่ยไม่ได้
เฮ้ย ไอ้มดแดงอ่ะ
มดแดงเท่ดี
ที่ใส่ทำไมเท่ดีเข้าเลย
ตีเลย เท่ดี ซิงไม่มีอะไร
ได้อย่างอันนี้ฮันเลนตาแตนจอ
ปวดนิ้ว
ปวดดิปวดเหมือนกันเนี่ย
นิ้วเป็นเลยนิ้วซน
เหมือนกันนี่จะขยับไม่ได้นะขยับได้สามนิ้ว
ไม่น่าเลยกิมจะเป็นง่อยแล้วเหรอ
ห้าอ่าหมื่นหนึ่ง หมื่นหมื่นสามมั้ง อืมหมื่นสามใช่
แมนตีไม่ได้
มาตีไม่ได้
เข้า
จบเทิร์น ชาร์จพลังอยู่ชาร์จพลัง
ปวดขี้ชาพลังเนี่ย
เออชาร์จพลังอยู่
อะไรอะไร
มาว่ะร่างแรกมาว่ะโอ
มา
อาร์ ด้วย
แน่นอน
ไม่ต่างกับใบเก่า
เหมือนกูย้อนยุคไปยุคเจเนเรชันหนึ่ง
มันต้องไม่มันต้องไม่มีพวกนี้ดิย้อนยุคไปมันต้องไม่มีตัวพวกนี้ดิมันต้องมีแต่คอสโมบีทกับ
ไม่ได้ ต้องเจริญแล้วสิ
ทีนิกแมน
หนึ่งหมื่นสองหมื่นจะเป็นสามหมื่นสาม
สองหมื่นสามอยู่ตอนนี้ถ้าแท็บก็สามหมื่นสามสามหมื่นแปดได้
ลงก่อน
เฮ้ยอุลตร้าแมน
ถอดโซ่ก่อน
อ่ะฮะ
บวกห้าพัน
อ่ะ
แล้วก็เลทบวกหมื่นจากเทคคนนี้
อ่ะเทคมันโอเคสามแปด
จะเป็นมีสองคีพอดี
สามแปดสองที
สองคีสามแปด
เข้า
คี
อ่ะ
พลังข้าง
อ่ะฮะ
คีพลังข้างเป็นสี่คี
เฮ้ยโม หนึ่ง สองฮิวสาม
ขี้โมจริงๆยังได้ฮิวอีก
แน่นอน สี่สองได้สามหมื่น
สามหมื่นเดี๋ยวนับอันนี้วางเป็นมารยาทเมื่อกี้สองใด
อือฮึ พี่ก็พี่เออมันหมื่นหมื่นนี่หว่าลืมไป
หมื่นหมื่นแล้วก็พลังมันจะบวกห้าพันอยู่แล้วเป็นสามหมื่นห้า
ชิวมัน อือฮึ ขออีกห้าพันเอ้ยขออีกหมื่นหนึ่ง
ขอมันเท่าไหร่
หมื่นเดียวอ่าสามหมื่น
มันเป็นสามร้อยสองทิกใช่ไหม
เออสองทิกเหมือนกันแน่
ขอให้หมื่นห้า
หมื่นห้าได้ไงวะสามหมื่นห้าไม่ใช่เหรอ
ใช่มันเท่าไหร่อ๋อ
ขอหมื่นเดียว สามหมื่น
ลดหน่อย
ไม่ลด
อ่ะเมื่อกี้ลืมไม่น่าชวนคุย
เออลืมจั่ว
ใช่มารยาทจั่ว
ตาแดงต่อ ถึงเวลาของเราแล้วสหาย ไล่ก่อนเอากิฟต์ก่อน
อะไรอาหาร
สกิลสกิล
อืม
เราได้บาร์หนึ่งบวกห้าพันบวกคิจั่วหนึ่ง
อืม
แล้วก็ ลง เขาได้บาร์หนึ่งตัวบาร์หนึ่ง
เฮ้ยยิงใครก็ได้
เออยิงใคร
เก่งเนี่ย
เบอร์เซิร์กนะพี่
ทำไมวะ
เบอร์เซิร์กนะพี่ ถ้าอยู่ช่องวันจะได้จั่วไงในนี้
อ๋ออืม
อันนี้เห็นยิง ลง สกิล
อืม
โซบาร์หนึ่งบวกอีกหมื่น หมื่นข้าง แวนตีเป็นสามหมื่นสามหมื่นสามสาม สามแปดสกิลเขาได้บาร์หนึ่งเข้าโซสามแปดสามขี
พี จี
หนึ่ง สองไม่มีอะไร สิบสาม
เข้าหรือ
เข้าสิบสามมันตีบวกสามพันด้วย
เข้าไปก็ได้
จบ
เข้าเทิร์นจั่ว
ถือว่าใช้ง่ายเบอร์เซิร์
ลง
ไม่จั่วยิงทิ้งแม่งเลย
เหลืองมึง
เออ
มันก็ต้องเลสซิงดิลงโซบะ
อือฮึ ขอสองใบเนาะ
ขอสองใบ
อือฮึ
ต้องลงไปไม่งั้นพลังไม่ถึง
จากคู่มันจะเป็นสี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามต้องถอดโซอีกรอบ เด็กคนนี้ถอดโซก่อน
สี่สามเขาจะลุกนี่ว่ะ
จะเป็นสี่แปด
อือฮึ
สี่หมื่นแปดสองขีด
อืม
พี จี เนาะ
อืม พี จี แล้วก็กัดเพิ่มนะ
อืม ไม่มีอะไร
อือฮึ
ได้ด้วย
อือฮึเฮ้ยมันหวังพึ่งน้ำบ่อหน้าอย่างเดียวเลยดิความด้วยความด้วย
เอาเรื่องกู
คิด พึ่งน้ำบ่อหน้าอย่างเดียวเลยที่ว่าไม่มีก็
แน่นอนตีอีกรอบ
หวังอันนี้จะเป็นสี่หมื่นสี่สามหมื่นบวกสองหมื่นห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสาม
เข้าเลย คีตา
ไม่ขีด
ไม่มีอะไร
อันนี้จะเป็นสามหมื่นสามหมื่น
สามหมื่น
ขอสองหมื่น
ใจดี พี จี ไป
ใช่แล้ว ใจดีแล้วเหรอ
แน่นอน
แต่ความจริงอะยังไม่เอาเปลืองมือเนี่ย
แน่นอนเออเปลืองมือโดนสี่ทีตอนแรกอะ ไล่ไล่ไล่อยู่
เทคใครวะ ลงมายิงเหรอ
วอเตอร์ฟอล ลงมายิงสองหรือสูงกว่า
อ๋อ
มันเลยยิงตัวต่ำไม่ได้ไง
รู้ดี ไม่เคยโดนเพราะไอ้ส่วนไอ้โดนยิงแถวหน้าหมด
อืม
อ๋อลงมา
เดี๋ยวผมจะเลือกยิงเฉพาะตัวก่อนแล้วค่อยว่ากันดีนะแม่งไม่คอร์ดไลท์อีก
<laughs> พอไลท์เลือกเล่น
เออสิบสาม
สิบสาม
ต้องมีนะต้องยาเยอะกว่าป่าวะเพราะจำนวนเรียกการ์ดของคุณ อ๋ออ๋อมันต้องมากกว่าแป๊บนึง
ต้องลงเพิ่มเปลืองใช่ไหมเลย
ยังไม่เปลืองหรอก ไม่
เปลืองสิ
เกินครับว่าเปลืองนี่ไปสิบสาม
หมื่นจั่ว
สิบสามอันนี้เป็นยี่สิบสามโอเคแวนตีเลย
เอ้ยลืมช่างแม่ง
ลืมตัวไหนกัน
ลืมว่าต้องการแวนมันสามแดนไม่ขี้เกียจมานั่งวัด
โอ้ อ่ะตีตีตีสี่หมื่นสามสองที
เช็คเลย
หนึ่ง ทีออก
เออเฮียตายปะเนี่ย อ้าวเฮียไม่หิว
ละฮิวไม่ได้อ่ะต้องลัดฮิวเลย ไม่ได้ผมห้า
ห้าแดมเข้ากูอีกโอ้ยเฮียสิคือบอกก่อน